หลังดูจบผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ผมค่อนข้างชอบนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นหนังที่โอ้ยกระดับอะไรมากมาย แต่ว่ามันรู้ตัวเองว่ามันต้องการจะเป็นอะไร ทำให้เรารู้สึก ถึง ความสำคัญของเวลา เวลาที่ให้กับครอบครัว เวลาที่ให้กับคนที่เรารัก หนังเรื่องนี้มันสื่อถึงความถูกต้องของการใช้เวลาครับ ยอมรับว่าเรื่องนี้มันเล่าเรื่องราวแบบตัดสลับไทม์ไลน์ แต่ว่าเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันกลับดูแล้ว ไม่มึนนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะ มันเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคนสองคน พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครปัจจุบัน แล้วก็ย้อนกลับไปที่ตัวละครที่เคยพูดถึงในจุดนี้ ด้วยการที่เรารู้ข้อมูลมาหมดแล้วอ่ะ การมาถึงจุดที่เป็นไทม์ไลน์สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เราดูทรงพลังมากๆ